สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับวันนี้ผมมีมีดเดินป่ามีดด้ามประกบหรือว่ามีด full tang นะครับมาแนะนำมาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับชุดนี้ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบเป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันครับมีอยู่ทั้งหมดหกเล่มนะครับ ก็จะมีอยู่ สองทรงหลักๆนะครับอ้อสามทรงหลักๆนะครับมีโบวี่ มีดเหน็บแล้วก็มีดแคมป์นะครับ ราคาครับราคาเดิมครับราคาเล่มละแปดร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เพื่อนๆชอบเล่มไหนก็ทักเล่มนั้นมาได้เลยนะครับสวยคนละแบบถูกใจคนละแบบแน่นอนครับ มาดูเล่มที่หนึ่งครับ เป็นสไตล์โบวี่ครับ สวยมาก เป็นงานผิวไฟ ใบมีดยาวอยู่ที่ เก้าจุดสอง นิ้ว ส่วนที่กว้างที่สุดอยู่ที่ สองจุดสอง นิ้วอ่า สองจุดสอง นิ้ว สันหนาประมาณ หกจุดห้า มิลเกือบเกือบเจ็ดหรือว่าเจ็ดนะเดี๋ยวดูแป๊บ หกจุดห้า มิลครับอีกนิดเดียวจะเจ็ดนะครับสวยงามมากเป็นงานตีไล่ปลายนะครับ สัญลักษณ์โบวี่ก็คือหลังเขาจะยกขึ้นมานิดนึงแล้วก็เปิดคมหลอกตรงสันมีด สวยงามมากด้ามจับที่เพื่อนๆเห็นครับด้ามไม้พยุงสวยงามครับสีแดงสด จับเหลือๆเลยนะครับผมก็เป็นคนมือค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่พอสมควรนะครับ แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ เล่มที่สองครับเป็นสไตล์โบวี่เหมือนกันครับแต่แต่งลูกเล่นตรงนี้ครับโคนมีดครับสวยงามมาก ใบมีดยาวอยู่ที่ เก้าจุดสอง นิ้ว ใบกว้าง สอง เกือบเกือบ สองจุดสอง นะครับ สองจุดหนึ่งห้า สองจุดหนึ่งห้า อ่าวัดตรงนี้ สองจุดสอง นะครับนี่ สองจุดสอง นิ้ว สันหนา หกจุดห้า มิล ทุกอย่างเหมือนเล่มที่หนึ่งเลยแต่แตกต่างตรงนี้โคนมีด ตกแต่งโคนมีดสวยงามมาก ด้ามจับไม้พยุงนะครับสีแดงฉ่ำๆนะครับ สวยงามนะครับ ราคาเท่ากันนะครับ เล่มที่สามครับเป็นทรงมีดเหน็บครับมีดเหน็บมีดเหน็บ ใบมีดยาว เก้าจุดแปด นิ้ว ใบมีดกว้าง สองจุดสี่ นิ้วสวยงามมากๆเล่มนี้ไปก่อนแน่นอน สันหนาอยู่ที่หกมิลครับ มองมุมนี้ครับ สวยมาก มาดูด้ามจับ อีกด้านครับ ราคาเท่ากันนะครับ แปดร้อยห้าสิบ บาท ต่อมาครับโบวี่เหมือนกัน เล่มที่สี่นะครับ ใบมีดยาวอยู่ที่ เก้าจุดเก้า นิ้ว ใบมีดกว้าง สองจุดสอง นิ้วนะครับ สันอยู่ที่ หก มิลครับ ผิวขาวสันก็จะบางมานิดหนึ่ง หก มิลก็ไม่ได้บางมากนะครับ สวยงามมากสไตล์ขัดขาว มองมุมนี้กันบ้างครับ โอ้ สวยมากครับ มุมนี้ครับ ด้ามจับ อีกด้านครับ สวยมากนะครับ ต่อมาครับ เล่มที่ห้าครับ ตัวนี้ก็เป็นโบวี่เหมือนกัน โบวี่ผิวไฟ แต่ว่าใบยาวมาก ใหญ่ยาวนะครับ ยาว ใบมีดยาว สิบจุดห้า นิ้ว กว้าง สองจุดสอง นิ้ว ใครชอบมีดใหญ่ตรงนี้เลยครับ สันหนา หกจุดห้า มิล ด้ามจับนะครับ ทุกเล่มที่เพื่อนๆเห็นนะครับนี่ที่วางยังอยู่เป็นไม้พยุงทั้งหมดนะครับ โอ้ ลายสวยมากเล่มนี้ มีดใหญ่ ใช้งานหนัก เล่มสุดท้ายสไตล์มีดแคมป์ นี่ก็ใหญ่มาก ใบมีดยาว สิบ สิบจุดเจ็ด นะครับ สิบจุดเจ็ด นิ้ว ใหญ่ยาว กว้าง สองจุดสอง นะครับ สันหนา หกจุดห้า มิลนะ แหม เล่มนี้ก็จะไปก่อนเพื่อนนะเนี่ย ใหญ่ยาวนะครับ ใหญ่ยาว ด้ามจับสีโทนเข้มนะครับ สวยมาก ใหญ่ยาว ใหญ่ยาวมีสองเล่มนะ ไม่พลาดแน่นอน สองเล่มน่าจะไปก่อน สวยทุกเล่มแล้วครับอ่ะใครสนใจเล่มไหนทักทายมาได้นะครับ ราคาเท่ากันนะครับ นะคะ ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางครับ สวัสดีครับ